ค่ะพบกับฟ้าใสกับคุณตาเช้าทองดีนะคะ อ่าเช้านี้นะคะแม่ขวัญกับพ่อขวัญก็พากันมาตัด นะคะต้นกล้วยให้กับน้องฟ้าใสของเรานะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณลุงนะคะที่ท่านอมอบอาหารนะคะ ต้นกล้วยนะคะ ส่วนสามกอนะคะสามกอนะคะ มีกอนี้นะคะ กอนี้นะคะแล้วก็กอนี้นะคะสามกอเลยนะคะ ให้กับฟ้าใสของเรานะคะ ฟ้าใสก็ ช่วงนี้หาหญ้าลำบากนะคะ ก็ต้องหา อา อาหารเสริมนะคะ ก็จะมีต้นกล้วยนะคะ ให้น้องได้ทานนะคะ ช่วงระหว่างวันนะคะกว่าจะ หมดวันนะคะ ก็ต้องใช้เวลานะคะ กล้วยนี้ก็จะเป็นกล้วยไม่ใช่กล้วยน้ำว้าเนาะแม่ขวัญก็ไม่รู้ว่าเขาเรียก ว่ากล้วยอะไรนะคะ แต่ว่าช้างก็กินได้นะคะ <laughs> ช้างกินได้นะคะ นี่ก็คือนะคะ ต้นกล้วยที่เราตัดนะคะ ส่วนต้นขึ้นรถไว้แล้วนะคะส่วนเราตัดเป็นสองท่อนเลยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็หาแต่เช้านะคะ หาซื้ออาหารนะคะ ให้กับน้องฟ้าใสของเราได้ทานนะคะ ช่วงนี้หน้าแล้งนะคะ หาลำบากนะคะ หายากเหลือเกินนะคะ อาหารช้างของเรานะคะ นี่ก็มาหาแถวบ้านญาติของพ่อควานนะคะ แล้วก็ เพิ่งอาศัยแล้วก็อาศัยเขานะคะ เขาก็มีเมตตานะคะ ให้อาหารช้างกับ เรานะคะ ต้องขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้องฟ้าใสนะคะ ให้มี ต้นกล้วยได้มีอาหารได้ทานนะคะ หนักเหมือนกันนะแม่ควานแบกนะคะพ่อควานแบกกว่าจะหมดนี่ก็ ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ หนักด้วยนะคะต้นกล้วยนะคะว่า น้ำอยู่ข้างในนะคะ ช้างชอบทานนะคะ ช่วงเวลาอากาศร้อนนะคะ น้องก็แก้กระหายได้นะคะต้นกล้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งต้นกล้วยก็เป็นยาด้วยนะคะ ขับสารพิษนะคะ ความเชื่อนะคะ ว่าถ้า ท้องอืดหรือว่าท้องเสียนะคะ ทานกินต้นกล้วยบางครั้งก็อาจช่วยได้นะคะ จากที่บ้านแม่ควานมาตัดที่นี่นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ประมาณสิบ เกือบสิบโลนะคะ เกือบสิบโลนะคะ มาตัดที่นี่ก็ออกมาแต่เช้านะคะ ก็มาหาซื้อหาถามนะคะว่ามีให้เราหรือเปล่าหา ตามหมู่บ้านนะคะ อันไหนรู้จักใครก็ไปถามนะคะ ญาติพี่น้องอยู่ตรงไหนก็แวะเวียนไปนะคะค่ะต้องขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มอบ ต้นกล้วยให้กับน้องฟ้าใสของเราได้ทานนะคะ ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสั่นกระดิ่งน้องฟ้าใสของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ